I'm an angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Angel with a shotgun, shotgun.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกเกม Minecraft 0.15.2 กันนะครับ ก็เป็น Minecraft ตัวเต็มนะฮะ ภาคตัวเต็มนะครับ ลิงก์โหลดก็อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ มีทั้งของ Android 2.3 มั้งขึ้นไป แล้วก็ 4.0 ขึ้นไปนะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เอ้ยใช่ครับ ใต้คลิปนี้นะครับลิงก์นะครับ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับ มีแค่แก้บั๊กครับ คลิปนี้อาจจะสั้นๆนะครับ เพราะผมไม่ได้จะมารีวิวนะครับ และที่ห่างหายกันไปนานเพราะว่า เน็ตไม่ค่อยจะมีอัพคลิปลง YouTube ครับต้องขออภัยอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็อย่า กดเลิกติดตามผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ